สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลาเย็นแล้วนะคะ เราอยู่ที่ huahin แล้วค่ะ เราออกเดินทางจากอนุสาวรีย์นะคะ ประมาณ สิบโมงเช้าค่ะ แล้วก็มาถึงประมาณเที่ยงกว่าๆนะคะ แล้วเราก็พักกันที่บ้านระเบียงดาวค่ะที่ห้อง หนึ่งศูนย์สอง และ หนึ่งศูนย์สาม ราคาห้องคืนละ เก้าร้อย บาทค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเราจะเดินทางมาไหนกันต่อ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราทั้งห้าคนนะคะ ก็อยู่ที่ huahin ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาสัมภาษณ์ว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเรามาดูกันดีกว่านะคะ
อ้าว
ว่าใครมากันบ้างใหม่ค่ะ
ไม่ได้เตรียมเมื่อกี้
อ้าวหลังนี่เป็นใครอ่ะ
ไม่ไม่ได้เตรียมคือเตรียมที่เตรียมกันคือ
ให้เล่าไปเรื่อยๆ
เราเป็นคนข้างหลังให้ใหม่เล่าไปเรื่อย
เออ โธ่ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้นะคะจะมาดูกันนะคะ ว่าเราจะไปที่ไหนกันมาบ้าง ตอนแรกนะคะ เราก็มากันที่หาด huahin ค่ะ เราไปถ่ายรูปกันมานะคะ แล้วตอนนี้เราก็เดินทางมาที่สถานีรถไฟ huahin ค่ะ
มันเร็วมากเลยเนาะ ถึง huahin ละรถไฟมาอยู่สถานีรถไฟ
ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่สถานีรถไฟค่ะ รถไฟนะคะเพิ่งมาจอดถึงตรงนี้ค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่ารถเนี่ยจะไปที่ไหนค่ะ ไปที่ไหนเราเดินไปดูป้ายตรงนั้นกันดีกว่าค่ะ
ๆที่ไหน
ที่ตลาดจักรจันทร์หรือซิเคด้าอ่า อยู่แถวแถวเขาตะเกียบตอนแรกนึกว่าจะพากูไปเขาตะเกียบซะแล้ว ตอนแรกกะว่าจะมาเดินอันนี้ที่วันพรุ่งนี้ แต่ว่าพรุ่งนี้เราจะไม่มีที่เที่ยวแล้ว
ก็เป็นวันที่สองสำหรับการเดินทางของพวกเราแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ เขาอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้แล้วค่ะเขาเขาตะเกียบค่ะ ตอนแรกเรา
ที่ก็จำชื่อไม่ได้
เรากะว่าจะจะขับรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปค่ะ แต่ว่ามันรู้สึกว่าแดดมันร้อนมากแล้วก็รถติดมากเราก็เลยมาแวะพักที่ร้านอาหารร้านนี้ค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่านี้คืออะไร อันนี้นะคะ เป็นหอยหวานค่ะหนึ่งกิโล ดูดูท่าดูหน้าตาค่ะน่ากินไหมคะเดี๋ยวดิฉันจะกินให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง
ช้าช้าช้า
อุ้ยเดี๋ยวจิ้มน้ำจิ้ม ดูนะคะว่ารสชาติมันอร่อยแค่ไหน
ทำหน้าอร่อยดิ
เนื้อแน่นมากเลยนะคะ ถ้าว่างๆนะคะ ลองมาชิมดูค่ะ ที่เขาตะเกียบค่ะ
อร่อยมาก